بسم الله الرحمن الرحيم.
การรักษาพยาบาลนะครับโดยไปหา หมอที่ เขาใช้ ดุอาในการรักษา
ครับ
เขาอ่านเอาเอาอ่านภาษาอาหรับนะฮะ
ครับ
ในการเป่าในการรักษากระดูกอย่างเงี้ยถามว่าใช้ได้หรือไม่ครับ
พี่น้องครับ ต้องยอมรับนะ โรคทุกชนิด ที่จะหายได้หายด้วยอัลลอฮ์ให้หาย ดังนั้น การขอดุอากับอัลลอฮ์ รักษาโรคนั้นเป็นเรื่องถูกต้อง และมีมาตั้งแต่สมัยท่านรอซูล มีซอฮาบะห์คนหนึ่งเจ็บตา แล้วก็ มาหาท่านรอซูล ท่านรอซูลก็ อ่านดุอาเป่าให้
ครับ
สามครั้ง แล้วซอฮาบะห์คนนั้นก็เล่าว่า นับตั้งแต่ท่านรอซูลเป่าให้นั้น ฉันหายเจ็บตาเหมือนไม่เคยเจ็บมาก่อนเลย ดังนั้น การขอดุอากับอัลลอฮ์และก็เป่ารักษานั้น เป็นเรื่องถูกต้องรอซูลก็เคยทำและซอฮาบะห์ก็เคยทำเคยเล่าให้พี่น้องฟังแล้ว ที่ ซอฮาบะห์กลุ่มหนึ่งเดินทางไปกลางทะเลทราย ได้เวลาค่ำก็ขออาศัยพัก ที่นอนของอาหรับเผ่านั้น มันไม่ยอมให้อาศัยที่พัก ก็ต้องนอนกลางทะเลทราย พอตกดึกหัวหน้าเผ่าก็ถูกสัตว์พิษ สัตว์พิษทะเลกัด ปวดมาก พวกเขาไม่มีความสามารถจะทำยังไงให้หัวหน้าเผ่าหายเจ็บปวดได้ เขาก็มาหาซอฮาบะห์กลุ่มนี้แหละ ใคร มีความสามารถ มีคาถาอะไรที่จะเป่าให้หัวหน้าเผ่าก็หายเจ็บปวดได้ไหม ก็มีคนหนึ่งรับอาสา เขาก็พาไปรักษา ซอฮาบะห์คนนั้นเล่าว่า เขาอ่านฟาติฮะห์เจ็ดต้น อ่านแล้วก็เป่าอ่านแล้วก็เป่าเจ็ดต้น ปรากฏว่าหัวหน้าเผ่านั้น หายจาก การเจ็บปวดที่เป็นอยู่ เมื่อเขาหายดีแล้ว เขาก็นึกถึงบุญคุณที่เขาหายเจ็บป่วย เขาให้แกะฝูงหนึ่ง ซอฮาบะห์ก็ไม่กล้ารับ มาถามท่านรอซูลก่อนว่า แกะที่เขาให้นั้นรับได้ไหม รอซูลบอกว่ารับได้ แล้วเอามาแบ่งให้ฉันด้วยกันแล้วกัน เป็นอันว่าการขอดุอากับอัลลอฮ์แล้วเป่ารักษานั้นเป็นเรื่องถูกต้องท่านรอซูลเองก็เคยทำ และซอฮาบะห์ก็เคยทำครับ
ครับผม